นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องร้อนรักสามีจอมหื่นตอนที่ 12 ขณะที่ชอนกำลังทำงานหลังจากที่มณีออกไปจากห้องของเขาได้ราวๆ10 นาทีต่อมา ตำรวจที่รับทำคดีก็โทรศัพท์มาหาเขา ฮัลโหล ชอนรับสายทันที เพราะเขาเองก็อยากรู้ว่าข้อมูลในแฟลชไดรฟ์นั้นมีอะไรบ้าง คุณชอนหรือครับ ผมมีข้อมูลด่วน ต้องการจะแจ้งให้คุณทราบ ว่าตอนนี้เราสามารถแกะข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ได้บางส่วน และรู้แล้วครับว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ชอนรับฟังอย่างตื่นเต้น ใครครับ ใครกันที่บงการเรื่องนี้ ชอนรีบถามกลับทันที นายคันชิตครับ นายดินบอกว่านายคันชิตคือผู้จัดการทั่วไปของบริษัท ไม่ทราบว่าตอนนี้นายคันชิตอยู่ที่ไหนหรือครับ ผมกำลังไปขอหมายจับนายคันชิต ผมจะโทรมาแจ้งให้คุณชอนทราบถึงตัวผู้ร้ายเอาไว้ก่อนครับ ทางเรากำลังนำทีมไปจับกุมนายคันชิตครับ ตำรวจที่ทำคดีบอกอย่างขอความร่วมมือ และชอนก็พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจสอบดูก่อน เดี๋ยวผมจะโทรกลับ ชอนตกใจมากที่รู้ว่าตัวการนั้นคือนายคันชิต ผู้จัดการทั่วไปคนนี้ช่วยงานพ่อของเขามานาน ตั้งแต่รุ่นของคุณพรรษา ไม่คิดเลยว่ามันจะมีความโลภโมโทสันขนาดนี้ ที่สำคัญมันยังฆ่าคนตายอีกด้วย ชอนรีบต่อสายหานายคันชิตทันที แต่ไม่ว่าจะโทรศัพท์ไปที่ห้องทำงานของนายคันชิต หรือโทรตามหาจากที่ไหนที่ไหนก็ไม่พบเจอนายคนนั้น จึงเลือกที่จะเปิดกล้องวงจรปิด หลังจากสอบถามจากคนสุดท้ายที่เจอนายคนนี้เมื่อช่วง10 นาทีก่อนที่ผ่านมา และนั่นมันทำให้เขาตกใจมาก เมื่อกล้องตัวหนึ่งจับภาพได้ว่า จับภาพและเห็นว่ามณีขึ้นรถของนายคันชิตและขับออกไปจากบริษัทเสียแล้ว ชอนขนลุกพรึบไปทั้งตัวด้วยความหวาดกลัว ไม่เคยคิดเลยว่าตอนนี้คนที่เขารักสุดหัวใจจะอยู่กับคนร้ายที่ฆ่าคนตายเพียงสองคน โอ้พระเจ้าเมนี่ เขารีบกดโทรศัพท์มือไม้สั่นหาภรรยาของเขาทันที ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น ฝ่ายทางด้านของมณีที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอกำลังนั่งอยู่ข้างๆกับคนร้าย ที่กำลังพูดคุยกันอยู่กับนายคันชิตอย่างเป็นกันเอง เธอคิดว่าคุณพรรษาไว้ใจนายคันชิตมาก จนมาถึงรุ่นของคุณเดนิส แต่ใครจะรู้ว่านายคนนี้จะหน้าซื่อแต่ใจคด แย่จังเลยนะครับ ผมไม่คิดเลยว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นกับบริษัทขนาดนี้ นายคันชิตบอกด้วยน้ำเสียงเรียบเรียเขาสวมแว่นตาดำกันแดด มณีจึงมองไม่เห็นแววตาลุกหลิกมาดร้ายของอีกฝ่ายที่พยายามจะพูดให้น้ำเสียงราบเรียบไม่ตื่นเต้น จนทำให้นายสาวรู้ถึงความจริงอันดำมืด นั่นสิคะ ถ้าชอนไม่เห็นว่ามีการขนของกันในตอนมืด เขาคงไม่คิดจะติดตั้งกล้องวงจรปิด เธอบ่นออกมาอย่างเหนื่อยใจ นั่นสิครับ ตอนที่ผมรู้ว่านายประสงค์ถูกเรียกให้ไปพบ ผมก็ยังแปลกใจเลย คันชิตพูดยิ้มยิ้ม แต่ไม่ใช่กับมณีแน่ เธอเริ่มใจเต้นแรง เพราะเคยกำชับว่าอย่าให้ใครรู้เรื่องที่เธอกับชอนเรียกตัวนายประสงค์ไปสอบสวน และคันชิตรู้ได้ยังไง มณีสะดุ้งนิดๆ เธอขนลุกพรึบไปทั้งตัว รับรู้ได้ถึงอันตรายที่อยู่ใกล้เพียงเมตรเดียว เธอทำทีทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ แต่มือไม้สั่น และหัวใจของเธอมันก็เต้นรัวแรงมาก จู่ๆโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น มณีสะดุ้งสุดตัว ด้วยความตกใจและกลัว ส่วนนายคันชิตเหล่มองโทรศัพท์ของเธอและอากัปกิริยาของเจ้านายสาวที่เปลี่ยนไปโดยฉับพลัน เธอลนลานรีบรับโทรศัพท์ทันทีอย่างไม่มีสติ หยุด มันตะคอกเธอทันที ทำให้มณีสะดุ้งเฮือก คันชิตแย่งโทรศัพท์ไปจากมือของเธอแล้วเปิดกระจก อย่านะ ร้องได้เพียงเท่านั้น มันก็ทิ้งโทรศัพท์ของเธอลงข้างทาง มณีได้แต่มองตามโทรศัพท์ที่ถูกรถที่ตามมาด้านหลังเหยียบจนแหลกละเอียด พอหันมามองอีกที นายคันชิตก็ล้วงปืนจากด้านหลังมาจ่อเธอแล้ว มณีกรีดร้อง พยายามหาทางเอาตัวรอด อย่านะ อย่ายิงฉันนะคันชิต เธอหน้าซีดใจหาย กลัวชนิดที่ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต อยู่นิ่งๆนะมึง ถ้าไม่อยากตาย มันขู่เธอเสียงดัง พร้อมตวัดปืนไปมาช่างน่าหวาดเสียว จนเธอได้แต่กรีดร้อง อย่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ มณียังคงร้องเสียงดัง เธอยกมือยกไม้เพราะความกลัว เธอยกมือยกไม้ ด้วยความหวาดกลัว ที่กำลังจดจ่อ มันจ้องจะเอาชีวิตของเธอ ช่วยไม่ได้ แกดันอยู่ตรงนั้นเองนี่หว่า ดีซะอีก มีแกเป็นตัวประกัน ฉันจะได้มีทางรอด คันชิตบ้าไปแล้ว มันหัวเราะออกมาราวกับคนเสียสติ หน้าตาของมันบิดเบี้ยวดูน่าเกลียดน่ากลัว เธออยากจะหนีแต่ทำไม่ได้ ในใจก็นึกภาวนา ขอให้ชอนรู้ว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอไม่น่าไว้ใจใครง่ายๆ จนขึ้นรถมากับคนร้ายเลย ด้วยความกลัวนั้นเอง เธอจึงนึกถึงบิดามารดาและคนที่เธอรัก ชอน เธอสะอื้นมองหาทางรอดที่มีเพียงน้อยนิด คันชิตพาเธอเข้าซอยเปลี่ยวๆ มีหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด เธอเห็นบ้านร้างหนึ่งหลังอยู่ไกลๆ รอบๆมีแต่ต้นหญ้าขึ้นสูง ท่วมหัว คุณหนูขี้วีนไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ตลอดชีวิตของเธอ มีแต่ดอกไม้สวยๆงามๆ มีแต่เสียงเพลง มีแต่เสียงหัวเราะ ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่อะไรที่เธอกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ลงมา คันชิตกระชากประตูรถเปิดแล้วดึงเธอออกมาอย่างกระแทกกระทั้น กรี๊ด อย่านะ อย่า ปล่อยฉันไปเถอะนะ อยากได้เงินเท่าไหร่ ฉันจะเอามาให้ เอาโทรศัพท์มาสิ ฉันจะให้พ่อไปเบิกเงินมาให้ มณีพยายามต่อรอง กูไม่อยากได้หรอกเว้ย แค่เศษเงิน ตอนเนี้ยกูอยากจะหนี และถ้าผัวมึงไม่เปิดทางให้กูหนี กูจะฆ่ามึงซะ ไป เข้าไป กรี๊ด มันผลักเธอจนเธอเกือบล้ม ก่อนที่มันจะดึงแขนเธอและลากไปในบ้าน ที่รกร้างหลังนั้น ก่อนที่มันจะเอาเคเบิลไทมามัดข้อมือเธอไขว้หลัง แล้วผลักเธอจนเธอล้มลงที่พื้นปูนที่ทั้งสกปรกและมีเศษกระเบื้องแตกๆอยู่เต็มพื้น เข่าสองข้างของเธอได้รับบาดเจ็บเลือดไหลทันที มณีตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ตาสองข้างมองคนร้ายที่เดินไปเดินมาอย่างใช้ความคิด มันเป็นความซวยของเธอเองที่ไปอยู่ตรงนั้น มันเป็นเพราะเธอเอง ที่ไว้ใจคนมากเกินไป น้ำตาของความหวาดกลัวไหลพราก คุณแม่ขา คุณพ่อขา ชอน ช่วยเมนี่ด้วย เมนี่กลัวเหลือเกิน ช่วยเมนี่ด้วยเถอะค่ะ มณีได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ ขอให้มีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือเธอ ก่อนที่เจ้าคันชิตฆาตกรใจร้ายมันจะฆ่าเธอเสียก่อน ก่อนที่เธอจะได้ออกไป ตอบแทนผู้มีพระคุณเพียงคนเดียวในชีวิตของเธอ และบอกรักคนที่เธอรักด้วยหัวใจด้วยเธอ จบแล้วนะคะ ร้อนรักสามีจอมเถื่อน จอมหื่น ตอนที่ 22 นะ เปลี่ยนชื่อให้อีกซะแล้ว เขียนมาจนถึงตอนที่ 22 อยู่เป็นเปลี่ยนชื่ออีก ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ เราฝากฟังผู้สนับสนุนด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ